สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น3ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอาเหมือนเดิมนะครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับเกมที่ผมเลือกมานี่แม่ต้องเอาใจแฟนเดอะค็อปลิเวอร์พูลหน่อยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา 3 ทุ่มครับคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านเจอกับรองจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะครับพาเลซ 24 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอไบรตัน 1-1 ปัญหาของพาเลซคือ 2 ผู้เล่นตัวหลักนะครับชิคูคูยาเต้กับลูฟิตซาฮาไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับทำให้ยวบลงไปพอสมควรนะครับวันนี้ตัวหลักจะมีวิลฮิลคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับแนวรุกก็พวกเอเบริเซเอเซ่นะครับข้างหน้าเป็นออสโซเนเอดูอาฝั่งของลิเวอร์พูล 45 แต้มนะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มเบรนท์ฟอร์ด 3-0 ล่าสุดลงเล่นในคาราบาวครับก็บุกชนะอาร์เซนอล 2-0 ตีตัวเข้าชิงชนะเลิศนะครับไม่มีนาบีเกต้าโมเมดซาร่าซาดิโอมาเน่ครับแต่ว่าตัวที่เหลือยังเล่นกันได้ดีนะครับโดยเฉพาะฟานไดเทรนต์อาโนนี่กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจตรงกลางก็มีฟาบินโยเจเดแฮนเดอร์สันนะครับแนวรุกโรเบโตฟิมิโนดิโอโกโชต้านะครับสถิติที่ผ่านมาคู่นี้9นัดหลังสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลชนะทุกเกมครับคือผมดูแล้วเนี่ยเอาง่ายๆเป็นงูเหลือมเชือดกล้วยเลยครับลิเวอร์พูลดีกว่าพาเลซแบบเห็นได้ชัดยิ่งพาเลซขาดทั้งซาฮาทั้งคูยาเต้นะครับส่งผลมากๆนะครับลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะแน่ครับไปลุ้นเม็ด2นะครับเชียร์ลิเวอร์พูลที่1ประตูครับคอนเฟิร์มไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยในทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับกูรูยูไนเต็ดนั่นเองนะครับวันนี้ไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์เกมคู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะเชลซีจะเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเชลซีชนะ3เสมอ1แพ้1ครับส่วนสเปอร์ชนะ3แพ้2จาก5เกมหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มสูสีกันนะคู่นี้5เกมหลังสุดที่เจอกันเชลซีข่มมิดเลยครับชนะได้4เสมอ1และไม่เคยแพ้สเปอร์จาก5นัดหลังสุดที่เจอกันแถมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศสัปดาห์ที่แล้ว2นัดเนี่ยเชลซีชนะสเปอร์ทั้ง2เกมเลยนะตัวเล่นครับเชลซีวันนี้นะครับอันโตนิโอ โรดิเกอร์นะจอร์จินโญ่และก็โรเมลูลูกากูส่วนสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้นะอริกไดเออร์เปียร์มิลฮอยเบียกแล้วก็แฮร์รี่เคนนำทีมมานะวันนี้ เชลซีบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอนี่ร้องไห้กันโฮเช่นเดียวกันซื้อดำดูแล้วคู่นี้สเปอร์ของคอนเต้น่าจะแก้ทางเชลซีของโทมัสทูเคิลมาพอสมควรเชลซีเองตัวเจ็บเยอะตัวเพลียก็เยอะด้วยเพราะนั้นวันนี้บดกันไปบดกันมาไม่น่าเร่งขึ้นโอกาสเสมอมีสูงเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ทีเด็ดเจ๊ดำมองไปที่ทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามพวกเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางนะครับชื่อเดียวกันหมดตามนี้เลยนะฝากไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมกับต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินไซแน่นอนการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละ1คู่นะครับพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่1คู่นี้เริ่มจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา3ทุ่มตรงเราไปดูเกมที่เอมิเรตสเตเดียมกันนะครับอาร์เซนอลครับไอ้ปืนใหญ่ทีมอันดับ6วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเบอร์ลี่ทีมอันดับบ๊วยนะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอาร์เซนอลเอาชนะ1-0ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับอาร์เซนอลชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูลมาคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศตกรอบนะครับ2-0ครับส่วนทางเบอร์ลี่เนี่ยเสมอ1แพ้4ไม่มีชนะเลยนะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านแท้ๆยังแพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์2-1ตกรอบบอลถ้วยเหมือนกันนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับอาร์เซนอลในข้างหลังจะมีทางเบนไวท์ครับตรงกลางได้เอมิลสมิธโรกลับมาโดยหน้าเป้าก็จะเป็นเจ้าเก่าอย่างทางอเล็กซองลากาเซตส่วนทางเบอร์ลี่ข้างหลังจะมีทางเบนมีครับตรงกลางอารอนเลนนอนสร้างเกมนะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเจโรดิเกวสครับก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลแม้ว่าผู้เล่นจะหายไปหลายคนแต่การกลับมาเล่นในบ้านในเกมนี้เล่นในบ้านต่อเนื่องด้วยนะฮะน่าจะเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีหลังจากที่ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีเจอแต่ทีมใหญ่ๆนะฮะส่วนทางเบอร์ลี่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยดีครับแพ้3จาก4เกมหลังสุดแบบไม่ชนะใครเลยแล้วก็เกมเยือนคือจุดอ่อนของพวกเขาในซีซั่นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้อาร์เซนอลเป็นบอลอันครับกำลังหาที่ลงหลังจากการที่ช่วงหลังฟอร์มไม่ดีแล้ววันนี้ได้เจอกับเบอร์ลี่ทีมบ๊วยเนี่ยน่าจะคั้นฟอร์มเต็มที่แล้วนะฮะผมมองอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปไม่ยากครับ3-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรเนี่ยก็เชิญตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดรับรองว่ามีพวกเราสามประสานคอยป้อนข้อมูลดีๆให้คุณทุกวันครับตรงนี้ครับกูรูยูไนเต็ดวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ